สวัสดีค่ะ คลิปนี้แชร์กันในเรื่องของการอนุบาลแมลงเล็กของนิด หลายๆท่านทักถามเข้ามาว่า เอ๊ะทำไมทำแบบนี้นะ มันมีเหตุผลเนื่องจากว่าอยากจะตัดวงจรการระบาดของตัวหนอนขน ซึ่งตัวหนอนขนเนี่ย เขาอาจจะกินแมลงเราได้ พอมีหนอนระบาดเยอะ แมลงก็จะได้ผลผลิตน้อยลงนะคะก็เลยแก้ปัญหาด้วยการที่แยกอนุบาลตอนเล็กก่อน แรกเกิดถึงประมาณ 15 วันเนี่ย ก็จะอนุบาลแบบตามภาพที่เพื่อนๆเห็น พอหลังจากนั้นจะมาเก็บกวาด แล้วก็ระยะนั้นเราจะเริ่มเห็นตัวแม่หนอน แล้วก็ตัวลูกๆตัวเล็กๆนะคะ อาศัยอยู่ในบ่อเรา ก็จะเก็บกวาดออกไป มันก็เป็นการตัดวงจรการระบาดของหนอนขนได้ประมาณหนึ่ง แต่ไม่ได้หายไปนะเขาก็จะกลับมาอีกที แต่กลับมาอีกทีเนี่ยแมลงเราก็เริ่มโต เริ่มเก็บผลผลิต การระบาดมันก็เลยเบาลง หากว่าเพื่อนๆท่านไหนไม่มีการระบาดของหนอนขน นะไม่ต้องใช้วิธีอนุบาลแบบนี้ ก็คืออนุบาลแบบปกติ เลี้ยงแผงตามปกติ ให้อาหารให้น้ำตามปกติ แต่ถ้าท่านไหนมีปัญหาเรื่องหนอนขนระบาด หรือเฝ้าระวังหนอนขนไม่อยากให้มาระบาดก็แยกขั้นตอนในเรื่องของการอนุบาลแมลงแบบนี้ พอหลังจากโตเราก็ค่อยเลี้ยงแผงไข่แบบเต็ม มันก็ช่วยได้นะคะ